สวัสดีครับวันนี้พามากินอาหารร้านใหม่นะครับอยู่ตรงข้ามคอนโดชื่อร้าน บุฟเฟ่ริมน้ำ by หาดใหญ่แต่ตรงนี้คือริมถนนสุขุมวิทนะครับใกล้ๆกับ เดินทางมาคือใกล้กับ BTS บางนาแล้วก็ BTS Bearing อยู่ตรงกลางตรงข้ามกับ IDO Holding สุขุมวิท East Point นะครับมีให้เลือก2เมนูเนาะก็คือบุฟเฟ่พรีเมียม599กับน้ำ899นะครับก็ ดูว่าอยากจะกินอะไรเนาะซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นอาหารทะเลนะครับเดี๋ยวพออาหารมาเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับอันนี้วันนี้กิน599
ครับ อันนี้เป็นโซนที่เราต้องเดินมาหยิบในเครื่องดื่มนะครับ ตั้งแต่น้ำเปล่าเนาะมีน้ำแข็งนะครับ แล้วก็น้ำหวานรวมไปถึงน้ำอัดลมนะครับ อันนี้รวมในบุฟเฟ่ต์แล้วนะครับ อาหารก็มาแล้วนะครับ จะเห็นว่ามีทั้งอาหารทะเลเนาะแล้วก็มีที่เป็นอาหารปรุงสุกนะครับ สามารถเลือกได้เนาะอันนี้เป็นน้ำจิ้มนะครับ ทางร้านจะจัดให้เรา 2 แบบนะครับ ก็คือน้ำจิ้มสุกี้กับ น้ำจิ้ม ที่เป็นซีฟู้ดนะครับ อันที่สีเขียวๆนี้ก็คือซีฟู้ดเนาะส่วนสีส้มๆเนี่ยเป็นน้ำจิ้มสุกี้นะครับ อันนี้เขาเตรียมไว้ให้แล้วนะครับ ส่วนน้ำซุปนะครับก็จะมีให้เราเลือกอยู่ด้วยกัน 4 แบบนะครับ ก็คือมีน้ำดำนะครับ แล้วก็พวกต้มยำต่างๆเนาะรวมไปถึงน้ำใสด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบที่มีรสชาตินะครับ
น้ำจิ้มได้ ไม่ต้องปรุงเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่เรามีหอยเชลล์อยู่ในนี้ ออกเปรี้ยวๆแล้วก็มีอย่างอื่นด้วยปลาหมึกย่าง วันนี้ มีย่าง กินมากแต่กินไม่ได้ ยำปลาดุกฟู อร่อย พวกยำพวกนี้นะ เลือกความเผ็ดได้เมื่อกี้เลือกไปเป็นเผ็ดกลาง ถ้าคนชอบแซ่บๆก็สั่งเผ็ดมากจริงมันมี4ระดับ น้อยกลางมากแล้วก็มากที่สุด ก็แล้วแต่คนจะชอบนี่อันนี้ก็น่ากิน ซูชิวากิวเนื้อแท้ แต่ไปกินก่อนนะ หวานนะจ๊ะอันนี้จริงๆเขามี3รสมีชาเขียวมีช็อกโกแลตแล้วก็นมฮอกไกโดอันนี้รสช็อกโกแลต
ใครสนใจอาหารไทยสดๆนะครับ ก็เชิญที่บุฟเฟ่ต์ริมน้ำนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย